ไก่ไหมครับไก่
วันนี้รายการเป็นเงินเป็นทองจะพามาดูหนึ่งในทางเลือกสำหรับทางออกนะครับว่าถ้าเคยทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นพนักงานประจำไม่ว่าคุณถูกปลดออกจากงาน หรือยังไม่ถูกปลดก็แล้วแต่ แต่ถ้าอยากเป็นเถ้าแก่เนี่ยจะมีทางเลือกยังไงบ้าง
รอบโลกกับคนขายไก่
น่าสนใจตรงที่ว่าขายเร็วได้กำไรเร็วคืนทุนเร็ว
ยอดขายสูงสุดที่ร้านก็พูดเลย300กว่าจาน
ตกเป็นไงบ้าง
ทุนน้อยคืนทุนไวได้กำไรเร็ว
ใช้ได้เลยครับ อร่อยดีครับผม ก็ลองครั้งแรกครับ เคยดูจากโฆษณาแล้วว่า มีคนมาทานกันเยอะ ก็เลยอยากจะลองดูว่าอร่อยหรือเปล่า
ไก่นะ มันก็ รสชาติก็ work อยู่อร่อยอร่อยอร่อยสุดไม่เคยเปลี่ยนไป